Do you know what really happened in Palestine right now? I'll tell you. At Sheikh Jarrah, Palestinians were forced to move from their homes. Israel soldiers attacked Muslims while they were praying at an assad Mosque, and more than 200 people were injured. Gaza was bombed. Many Palestinians were killed, including children. these are not movies or dramas. It really happened. You don't need to be Muslim or Palestinians to stand for them. Being human is enough. To be p a l s t i n e จากผู้อพยพจนกลายเป็นเจ้าของประเทศยิวและปาเลสไตน์เรื่องนี้มันเป็นยังไงไปดูนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ หลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่สองมีชาวยิวจำนวนมากอพยพมาจากยุโรปเข้ามาอาศัยในพื้นที่ของปาเลสไตน์หรืออิสราเอลในปัจจุบันเพราะด้วยความเชื่อทางศาสนาที่ว่าพระเจ้ามอบแผ่นดินแห่งนี้ให้ชาวยิวแต่พื้นที่แห่งนี้ไม่ได้โลกล้างว่างเปล่าแต่มีผู้คนอาศัยอยู่ก่อนแล้วซึ่งก็คือชาวปาเลสไตน์ถึงในอดีตชาวยิวจะถือที่ดินจากปาเลสไตน์จนรวมได้เป็นแผ่นดินเล็กๆมาตั้งแต่รุ่นพ่อ แต่ก็กลับประกาศเอกราชและตั้งประเทศขึ้นมาเฉยๆในปี1948ทําให้ชาติมิสลามที่อยู่รรอบๆเกิดความไม่พอใจจนเกิดสงครามขึ้นและมีผลกระทบถึงปัจจุบัน נוסף העולם אפשר לחייך בחוץ יום יפה ואז תגלי מסוף ังบางตาทำบังบางตาสังคังบางตาพวกเจ้าจงไม่เห็นข้าจงมองไม่เห็นจงมองไม่เห็น זה עלינו, זה עלינו. פיתחו בהשם, חבר'ה. זה עלינו. עכשיו נזכיר לעשות אזעקה. שמא ישראל! אדוני אלוהינו! אדוני אלוהינו אדוני אחד! אללה איסטר! שמא! הלו, בואו נעוף מפה למקום. I'm oh. oh. Онлайн Бабах. А вот и подарочек прилетел Прямо в доме на пути две осколочки А вот сбивает сверху. Прувет железный купол, блядь.